หลายคนถามเรื่องพาราไวท์น่าจะมีสารเร่งบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยในการผสมในการเอามาขาย พอใช้ปุ๊บน้ำยางออกเลย
อ่า
อ่าอ่า
น่าจะมีอันนี้พี่พี่ตอบยังไงสมร
อ๋อไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกว่ามันเป็น
ลูกค้าเลย
มันเป็นมันเป็นข้อสงสัยข้อข้องใจ
เข้าใจแล้วก็คาใจ
มันค้างคาใจสำหรับคนกรีดยางพารา
ใช่ใช่
ถ้ามันทาปั๊บแล้ววันสองวันมันออกน้ำยางมาเลยนี่มันต้องมีแหงแล้ววะยาเร่งเนี่ย
อ่า
ถ้าไม่มียาเร่งผมว่าไม่ใช่อ่ะเออไอไอไอตรงเนี้ย คราวนี้ บริษัทเรืองกิจการเกษตรผลิตตัวพาราไวท์ตัวนี้มาแล้ว สิบเจ็ดปีแล้วนะ
ครับ
เข้าสู่ปีที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีแล้วนะ ถ้าหากว่ามันมีสารเร่งอยู่ในนี้ผมว่าบริษัทชิบหายแล้วป่านี้ บริษัทเจ๊งแล้วถ้ามียาเร่งอยู่นะ
ครับ
หรือไม่ก็ถ้าตัวในพาราไวท์มีสารเร่งอยู่เนี่ย แค่สองสามเดือนหรือปีสองปีต้นยางที่ใช้ก็ตายแล้ว
อ่าต้นยางมันจะตอบมาแล้ว
เออแต่เนี่ยมันทำมาสิบเจ็ดปีแล้ว คราวนี้ในการตอบตรงนี้ผม ก่อนจะตอบผมบอก เอฟ ซี น้องขุนทุกคนว่า คุณคิดดีๆ คุณต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ ปกติตรงนี้มันจะทำให้ทุกคนสะดุดในการใช้พาราไวท์ในการกรีดยางพาราทุกคนจะสะดุดกับตรงนี้แล้วคุณก็จะถอยหลังมาก้าวหนึ่งแล้วก็จะยืนดูเพื่อนว่าของเพื่อนตายไหม
อ่า
อ่า
จะเริ่มจะเริ่มเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยจะเริ่มสะดุดแล้วก็จะหยุดเฉยๆแล้วก็จะรอดู ถามว่าไอ้คุณสะดุดและอยู่เฉยๆแล้วรอดูเนี่ยมันเสียเวลาและเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว รายได้คุณหายไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณก้าวข้ามมันได้นะ คุณจะไปพบความสุดยอดของมัน เออไปพบความสุดยอดของมันก็คือคุณได้น้ำยางเพิ่มคุณได้เงินเพิ่มต้นยางคุณสมบูรณ์ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะอย่าลืมว่าสิบเจ็ดปีแล้วที่ทำมาถ้าไม่ดีจริงคงเจ๊ง ถ้าไม่ดีจริงต้นยางคุณตายบริษัทมีปัญหาแน่นอน
ใช่
เอาละคราวนี้ พอคุณก้าวข้ามตรงนี้แล้วคุณฟังดีๆ ผมจะตอบคุณ ให้คุณเห็นภาพสองข้อ ข้อแรก ผมถือโทรศัพท์อยู่ แต่ก่อนเมื่อประมาณสักสิบปีก่อนเราไม่เคยคิด ว่ามันจะมีโทรศัพท์แบบนี้และคุยได้ทั่วโลก
เห็นเห็นหน้าด้วยตอนนี้
เล่นเน็ตเล่นไลน์ได้ทั่วโลกเลยเราไม่เคยคิดเรามีแต่โทรศัพท์บ้านจริงไหม เรามีแต่โทรศัพท์บ้าน นี่เขาเรียกว่ามันมันวิวัฒนาการ ถามว่า ตอนนี้โทรศัพท์บ้านหายไปไหนอะ
ใช่
ตอนนี้โทรศัพท์บ้านกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วอะมันมีแบบนี้ทุกคนเลย อ้าว ไอ้ข้อแรกเนี้ย มันวิวัฒนาการ คุณในความคิดของคุณที่คุณสะดุดเพราะคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าปุ๋ยมันต้องเป็นเม็ดอยู่ในกระสอบและหว่านทางพื้นดินเท่านั้นคุณไปสะดุดตรงนี้
อ่า
แต่คุณอย่าลืมนี่ นี่ มันทำให้ทีวีตายนะ ทำให้ทีวีตายทำให้วิทยุทรานซิสเตอร์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตายหมดเลยนี่นี่ เออทำให้โรงพิมพ์ตายนะเนี่ย เออนี่โรงพิมพ์ตายอ่าสื่อสารมวลชนสื่อสารสารพัดพวกโทรศัพท์โทรเลขพวกจดหมงจดหมาย
อ่า
โทรศัพท์ไม่ใช่นะพวกโทรเลขพวกจดหมายคือตายเลยเนี่ยเนี่ยวิวัฒนาการเห็นไหมเพราะนั้นปุ๋ยก็เช่นเดียวกันอย่าลืมว่าต้นยางเนี่ยกินปุ๋ยได้สามทาง ทางดินทางลำต้นและทางใบ มันมีแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าเรามันไปสะดุด
อ่า
พอไปสะดุดปั๊บก็ถอยหลังแล้วก็มองของเพื่อนของเพื่อนตายไหมตายไหมถ้าเพื่อนไม่ตายกูกูจะได้ใช้ด้วย
อ่า
ใช่
ไอ้ตรงนี้คุณเงินคุณหายไปเท่าไหร่แล้วเพราะนั้นผมข้อแรกก็คือ ให้ดูให้ให้คุณคิดถึงโทรศัพท์ไว้ มันทำให้หลายสิ่งหลายอย่างตาย เออไอ้นี่ข้อแรกปุ๋ยเช่นเดียวกันต้นยางกินปุ๋ยปุ๋ยได้ได้สามทางคุณรู้แล้ว ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นปุ๋ยจริงๆ คุณใช้ ต้นยางตอบ แล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันดีจริงไหมพาราไวท์ คุณไปดูข้อคอมเมนต์ของน้องขุนข้างล่าง มันมีสักคนไหมที่บอกว่าอย่าใช้แต่กูใช้มาแล้วมันตายอ่ะมีสักคนไหม แล้วคนเป็นร้อยเป็นพันที่เข้าไปคอมเมนต์ข้างล่าง ไม่เห็นมีใครบอกว่ามันไม่ดีอ่ะ ของน้องปราโมทก็เช่นเดียวกันไอ้คนคอมเมนต์ข้างล่างในเพจปราโมทเป็นร้อยเป็นพันคนผมไม่เห็นมีคนไหนเลยบอกว่าอย่าใช้แต่มันไม่ดียางตายผมไม่เคยเห็นน่ะ มีแต่บอกว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันเสริมเปลือกอย่างนั้นมันดีอย่างนั้นมันได้เงินเพิ่มอย่างนี้เปอร์เซ็นต์เพิ่มอย่างนั้นต้นยางสมบูรณ์อย่างนี้ มันดีแบบนี้หมดอ่ะ
อืม
ใช่
แต่คุณไปสะดุดตรงที่ว่า มันเร็วเกินไปมันต้องมียาเร่งเหรอวะ
ใช้วันนี้ออกพรุ่งนี้
เออนี่แหละอ่าคราวนี้ข้อแรกผ่านนะข้อแรกนะข้อแรกผ่านก็คือมันวิวัฒนาการเขาเรียกนะเออมันมีมาตั้งนานแล้วสิบเจ็ดปีแล้วข้อที่สอง สมมุติว่า เราไม่สบายไปหาหมอ ไอ้นี่สำคัญเหมือนกันคนคิดไม่ได้
อืมอืม
เราไม่สบายไปหาหมอคุณอยากจะหายเร็วหรือหายช้าคุณเวลาไปหาหมอนี่
ใช่อย่างน้อยก็ต้องรีบออกอ่ะจากโรงพยาบาล
เอออย่างน้อยทุกยิ่งตอนนี้โควิดทุกคนก็กลัวใช่ไหมเออคราวนี้ พอไปหาหมอคุณไม่สบายคุณก็อยากจะหายเร็วพอหายเร็วหมอบอกทำไงอ่ะ นอนไงจะฉีดยาให้
อืม
เห็นไหม ไอ้ช่วงที่คุณฉีดยามันเข้ากล้ามเนื้อเข้าลำตัว คุณขี่รถกลับบ้านอ่ะหายอ่ะ
เออ
แต่ถ้าคุณกินยาเม็ดกี่วันหายอ่ะ อย่างน้อยก็เจ็ดวัน
ใช่
ใช้เวลามาก
แปดวัน
ใช่ใช่
กว่าจะหาย มันก็ไม่ต่างจากพาราไวท์ในขวดเนี่ย มันเป็นน้ำ
อืม
เราไปทาที่ลำต้น ก็เหมือนคนฉีดยาเข้าเข้าลำตัวมันก็หายเลยพาราไวท์มันก็ได้กินเลย แต่ถ้ามันเป็นเม็ดหว่านทางพื้นดินกี่วันอ่ะกว่าจะได้กินอ่ะ
ใช่
ก็ปาเข้าไปสิบสี่สิบห้าวันถ้าฝนไม่ตกก็เรียบร้อยจบ
อืม ครับ
ดินไม่มีความชื้นก็จบต้นยางไม่ได้กิน ถามว่าแบบนี้ มันยุติธรรมกับพาราไวท์ไหมอ่ะเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นคนที่ถามมาว่าพาราไวท์ต้องมีสารเร่งแล้วว่าพาราไวท์สะสมยาเร่งไหมให้คุณคิดสองข้อนี้เป็นหลัก นะสองข้อที่ว่าก็คือมันวิวัฒนาการหนึ่งแล้ว
อืม
มันเปลี่ยนไป
วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป
เออมันเปลี่ยนไปครับอันที่สองก็คือเรื่องของถ้าคุณไม่สบายคุณอยากจะหายช้าหรืออยากจะหายเร็วถ้าคุณอยากหายเร็วคุณก็ฉีดเข้าลำตัวถ้าคุณอยากหายช้าคุณก็กินยาเม็ด โอเคส่วนของพาราไวท์เช่นเดียวกันถ้าคุณอยากจะให้ มันออกไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆคุณซื้อปุ๋ยเม็ดแหละ ไปจ้ะหว่านทางพื้นดินเลยคุณซื้อปุ๋ยเม็ดมากระสอบละเจ็ดแปดร้อยกระสอบละพันไปหว่านทางพื้นดินยี่สิบไร่ถ้าหนึ่งพันบาทก็คือสองหมื่นไปจ้ะซื้อมาสองหมื่นแล้วก็หว่านทางพื้นดินเลย มันก็ออกเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแต่ผมไม่รู้เมื่อไหร่คุณจะคืนทุน ถ้าคุณไม่เก็บตังค์ก็จบ
อืม
แต่พาราไวท์ถามว่าคุณทาปั๊บยี่สิบไร่เนี่ยคุณใช้แค่พันร้อยห้าสิบบาทเอง
ครับ
รวมค่าขนส่งพันร้อยห้าสิบคุณเอาไปทาปั๊บจบ วันวันแรกคุณไปกรีด คืนมาแล้วครึ่งหนึ่ง วันที่สองเรียบร้อยแล้วคืนทุนหมดแล้วสองวันคุณคืนทุนล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
แล้วต้นยางคุณสมบูรณ์ต้นยางคุณดีขึ้น เพราะถ้าถ้าถ้าหากว่ามันไม่สมบูรณ์มันมันไม่ดีขึ้น ไปดูข้อคอมเมนต์ของสองคนนี้ข้างล่างเลย <laughs> ว่ามันเป็นยังไงบ้างข้อคอมเมนต์ข้างล่างอ่ะ แต่นี่ข้อคอมเมนต์ข้างล่างมันสุดยอดหมดเลยเออเนาะตอบสองข้อนี้โอเค
อันนี้ต้องต้องเปลี่ยนความคิดสักนิดนึงนะฮะในการใช้พาราไวท์อย่าไปลังเลกับของเดิมๆลองเปลี่ยนมาตัวนี้ดู
อืม
อืม
จะใช้ควบคู่ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ไปได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าใช้ควบคู่มันก็ยิ่งดีเหมือนเราเราเรากินข้าวมื้อนี้
มีหลายกับ
เออกิน
มีกับข้าวเยอะขึ้น
ทอดหมูด้วยกินแกงเลียงด้วยกินแกงส้มด้วยมันก็เข้าท่าเนาะเออครับ
อ่า แล้วข้อนี้ฝากย้ำนิดนึงครับอย่าเชื่อบุคคลที่ที่หวังดีที่ไม่เคยใช้อันนี้มีมีมาบ่อยเหมือนกัน คนที่หวังดีที่ไม่ยังไม่เคยใช้อ่ะ
เออก็คุณนึกถึงตัวเนี้ย
อ่า อ่าเนี่ย
ถ้าคนหวังดีก็นึกนึกถึงตัวเนี้ย เขาจะคิดว่าเออไม่จริงหรอกเพราะแต่ก่อนหน้านี้สิบกว่าปีเนี่ยผมไม่เคยเชื่อนะ
อืมอืม
ว่าว่าจะมีโทรศัพท์เพราะตอนนั้นโทรศัพท์บ้านผมมีอยู่ผมไม่เคยเชื่อว่าไอ้โทรศัพท์แบบพกพามันจะมีผมไม่เคยเชื่อแล้วก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลยที่ว่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแม่งคุยได้ทั่วโลกเห็นหน้าเห็นตากันหมด
อ่า
แทบไม่เชื่อเลย ตอนนี้เป็นไงอ่ะ
เปลี่ยนไปแล้ว
เพราะนั้น
มันเปลี่ยนไปแล้วครับ
ไอ้คนที่หวังดีอ่ะขอบคุณในความหวังดีของคุณเนาะแต่คุณเก็บไว้เถอะครับ แล้วมาดูกันว่าไอ้คนที่ใช้พาราไวท์กับไอ้คนที่หวังดีอ่ะใครมันจะดีกว่ากัน
อ่า
อ่า
ให้
ครับ
ระยะเวลามันตอบต้นยางมันตอบครับ
อืม